คุณผู้ชมคะขณะนี้อาจจะมีความกังวลและมีความสับสนเรื่องเชื้อไข้หวัดสายพันธุ์ เอช สาม เอ็น สอง ซึ่งกำลังระบาดในฮ่องกงนะคะและมีผู้เสียชีวิตไปแล้วเกือบ สามร้อย คนถ้านับตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลยืนยันนะคะว่าเชื้อไข้หวัดใหญ่ที่พบที่ประเทศไทยไม่ใช่สายพันธุ์เท็กซัสและสายพันธุ์สวิตเซอร์แลนด์อย่างที่พบที่ฮ่องกงและระบุว่าเชื้อระบุว่าวัคซีนที่ใช้ตั้งแต่ปีที่แล้วสามารถใช้ป้องกันไข้หวัดใหญ่ที่พบได้ค่ะ ศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภาคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลเปิดเผยผลการตรวจในห้องปฏิบัติการเกี่ยวกับการตรวจเชื้อไข้หวัดใหญ่ในวันนี้ซึ่งเป็นผลต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้ตามที่คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลได้ชี้แจงกรณีพบผู้ป่วยติดเชื้อไข้หวัดใหญ่ เอ สายพันธุ์ เอช สาม จำนวน ห้า คน และติดเชื้อไปยังเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาล สี่ คนโดยกำลังอยู่ระหว่างรอยืนยันว่าเป็นไวรัสสายพันธุ์ใด นายแพทย์ประสิทธิ์ย้ำว่าเป็นเชื้อหวัดใกล้เคียงแต่ไม่ใช่สายพันธุ์เท็กซัสและสวิตเซอร์แลนด์หรือ เอช สาม เอ็น สอง สายพันธุ์ย่อยสวิตเซอร์แลนด์ที่ระบาดในฮ่องกง ตั้งแต่ต้นปีที่ฮ่องกงมีผู้เสียชีวิตด้วยโรคไข้หวัดใหญ่ที่ติดเชื้อจากสายพันธุ์ เอช สาม เอ็น สอง กว่า สองร้อยแปดสิบ คนแล้วนะคะ ในประเทศไทยตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม ถึง ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ มีรายงานผู้ป่วยไข้หวัดใหญ่ทุกสายพันธุ์ หนึ่งหมื่นสามสิบสอง คน เสียชีวิต แปด คน พบที่จังหวัดนครราชสีมา เจ็ด คน จังหวัดลำพูน หนึ่ง คน ส่วนใหญ่เสียชีวิตด้วยไข้หวัดใหญ่ สองพันเก้า สำหรับวัคซีนไข้หวัดใหญ่ที่ฉีดป้องกันในประเทศไทยเมื่อปีที่แล้ว สามารถป้องกันไข้หวัดใหญ่ชนิด เอ ได้บางส่วน โรคไข้หวัดใหญ่เป็นโรคที่เกิดขึ้นตามฤดูกาลสามารถหายเองได้ถ้าร่างกายแข็งแรง และมีคำแนะนำนะคะว่าถ้าเด็กอายุน้อยกว่า ห้า ปีหญิงตั้งครรภ์ผู้สูงอายุหรือผู้มีโรคประจำตัวควรที่จะไปฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่เป็นประจำทุกปี ถ้ามีอาการไข้สูงไอปวดเมื่อยตามตัวสงสัยว่าเป็นไข้หวัดใหญ่ก็ควรที่จะรีบไปพบแพทย์ค่ะ